โค้ชมีเทคนิคดีๆมาฝากค่ะ เป็นเทคนิคสำหรับผู้เลือกที่ชัดเจน คุณเป็นผู้เลือกสิ่งที่ดี ดึงดูดสิ่งที่ดี คนที่ดี คนที่ใช่สำหรับคุณ เทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่คุณต้องมีจุดยืนของตัวเองค่ะ จุดยืนด้วยการที่คุณสั่งการ mindset ความรู้สึกของคุณที่คุณมีแก่ตัวเอง ความรู้สึกที่คุณมีแก่ตัวเอง คุณจะส่งคลื่นสัญญาณว่าคุณจะดึงดูดคนแบบไหน ความรู้สึก กับการสร้างโลกความรักของคุณ โลกความรักของคุณ คุณต้องการสร้างแบบไหน คุณออกแบบแบบไหนในบทละครความรักของคุณ ไม่ใช่คนอื่นมากำหนดให้ ไม่ใช่ใครมาชี้นิ้วความรักของคุณ แต่คุณต้องการเห็นภาพความรักของคุณแบบไหน ด้วยทัศนคติมุมมองในความรักของคุณ โอเคไหม สองคือพัฒนาด้านอารมณ์ค่ะ อารมณ์ของคุณต้องอยู่เหนือสภาวะทุกข์ให้ได้ อารมณ์ของคุณต้องอยู่เป็นอารมณ์เทวดาให้ได้ อารมณ์ของคุณต้องอยู่ในภาวะอารมณ์สบาย อารมณ์เบิกบาน อารมณ์มีความสุข เราเป็นมนุษย์ใช่ มันมีบททดสอบ แต่คุณต้องดึงตัวเองอะยกระดับจิตของตัวเองให้อยู่ในสภาวะที่มันฟูให้ได้ สาม คุณต้องกายพัฒนาการเรียนรู้ พัฒนาวิธีคิด พัฒนาการงาน พัฒนาการเงินของคุณให้ดีขึ้น สี่ คุณต้องพัฒนาตัวเอง ให้ดูสวย ดูน่าอวด ดูน่าทนุถนอม ดูเป็นผู้หญิงที่มีทรงคุณค่า ดูเป็นผู้หญิงที่มีค่า ดูเป็นเป็นผู้หญิงที่ดูทรงดี ลองเอาไปปรับใช้ดูค่ะ เทคนิคที่คุณจะดึงคนที่ใช่ ด้วยการที่คุณมีจุดด้วยการที่คุณสั่งการตัวเอง ด้วยการที่คุณเป็นผู้เลือกของคุณ ด้วยการที่คุณเลือกชีวิตว่าคุณเป็นคนแบบนี้ก่อน เมื่อคุณเลือกจุดยืนของคุณเป็นคุณเป็นคนแบบนี้ คุณจะดึงดูด สิ่งที่มันใช่และคู่ควรกับคุณเท่านั้นที่วิ่งเข้ามาหาคุณ โค้ชน้ำฝนสอนเทรนจิตเรื่องความรักเป็นกำลังใจให้ทุกความสัมพันธ์จ้า